ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว ใครอ่ะ ไม่รู้นะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงสุ่มตามงบเว้ยวู้ฮู้
Wow.
วันนี้ก็จะมาสุ่มชุดนารุโตะหรือนารุโตะกันนะครับ เป็นชุดหอคอยนารุโตะนะ เฮ้ย เพราะว่า Free Fire เขา collab กันนะ ใครจะพลาดล่ะนะ
Wow.
จะมีก็คือชุดปกติก็คือวนชัยนะครับเป็นอันเขาเรียกอะไร มุมซ้ายนะ ก็จะมีเขียนว่าวนใช้ แล้วก็โหมดเซียน แล้วก็โหมดเก้าหาง
Wow.
แล้วก็มีของก็มีก็เป็นกระเป๋านะจ๊ะ กระเป๋า แล้วก็มีเป็นไอวอลนะ กระสุนวงจักรนะ เท่มากเลยนะครับ แล้วก็จะน่าจะมีเป็นเสียงประกอบนะครับนะ แล้วก็จะเป็นปืนนะครับ อุ้ย เฮ้ย เป็นปืนนะ เป็นปืนอะไรอ่ะ จะเป็น M4 นะ M4 นารูโตะนะ ก็จะเป็นชุดนารูโตะนะครับ ก็เป็นแพ็คนารูโตะนะ เอ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ก็จะมีเป็นอะไร มีร่างแรก แล้วก็จะเป็นโหมดเซียนนะครับ แล้วก็โหมดเก้าหาง แล้วก็มีกรอบรูปนะครับ กรอบรูปเฟี้ยวเฟี้ยว วันนี้เราก็จะมาประมาณกี่พัน ประมาณ 3,000 เพชร น่าจะพอนะ หรือเปล่านะครับ ก็ล้างดวงหน่อยสักแพ็คหนึ่ง ถ้าได้นี่เฮียเลยนะ <laughs> ไม่ได้เฮียอะไรเลย มา สุ่ม10ครั้งไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ ได้อะไรอ่ะ <laughs> เอ้ย เราจะสุ่มแบบไปรวดเร็วและทันใจนะ ได้ไหม เอ้ย ได้มาอันนึงนะครับ
Wow.
สุดยอด ไม่สุดยอด เป็นโทเค็นนารูโตะนะครับ ได้มาอันเดียวนะ 1 ใน 5 เราก็แลกเป็นกระเป๋าไปก่อนนะครับ สวมใส่ไปก่อน
Wow.
แล้วก็สุ่มไปอีก อ๋อ มันก็จะมี เป็นอะไรนะ นี่ชิ้นส่วนผลึก มา 18 อัน เหมือนจะเป็นส่วนลดให้ด้วยนะครับ เอ้ย เกลือไหม ไม่แน่ใจ เอามาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะไอ้สัส แต่ก็ดี แต่ก็ดี แล้วก็สุ่มไปอีกนะครับ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ไปเร็วๆเลยนะครับ เพื่อก็ประมาณ เราต้องสะสมประมาณ 5 อันนะครับ ถึงจะได้ ลงไปเลยอีก ไม่รู้กล่องที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ได้มาอีกหนึ่งอันแล้ว เฮ้ย ค่อนข้างดี ค่อนข้างดี ออกเร็วๆหน่อยก็ดีมาก
Wow.
เราก็จะได้เป็น แลกไปก่อนเลยนะครับ ไอวอล สุดยอด ได้ไอวอลสวมใส่เลย สุ่มไปอีก ปั๊บ น่าจะเกลือ น่าจะเกลือ <laughs> เราขาดอีกประมาณ 3 อัน สุ่มไป โอ้ย เกลือ หนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย ฮะ ให้กูเถอะเขาจะมีการันตีนะครับการันตีโทเค็นคือ50รอบนะหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ใช่ใช่50ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยมึงจะเกลือเหี้ยอะไรขนาดนั้นล่ะ อ่ะสูบไปอีก โอ้ยเกลืออีกแล้วนะฮะ <laughs> เกลือเหี้ยอะไรขนาดนั้นล่ะเพื่อนโธ่ อ่ะสูบไปอีกนะครับ ได้ครับได้เอ้ยสวย
Wow.
เป็นชิ้นที่3ของอันแล้วนะแล้วก็จะได้เป็นท่านะครับ เป็นท่ากระสุนวงจักรนะเฮ้ยดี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 
Wow.
สวยงามนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ขาดอีก2อัน จ้า2อันน่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะไม่เกลือหรอกอย่าเกลือเถอะกูขอร้อง <laughs> นะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆโอ้โห การันตีตั้ง99ครั้งนะครับมึงจะสูบตังค์เหี้ยอะไรเยอะแยะล่ะไอ้สัตว์ ให้เถอะให้เถอะนะเกลือเกินนะ แต่ว่ามันก็สุ่มได้นานครับเพราะว่ามันมีไอ้อะไรนะ ตึกมันก็จะดูแบบประหยัดกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจก็สุ่มไปเถอะ ได้อีกอันหนึ่งนะครับเอ้ย สุดยอดสุดยอดนะได้อีกอันหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขาดอยู่อันหนึ่งเราจะได้เป็น M4 นะ ได้เป็น M4 ของ เท่เท่ของเก้าหางนะไม่ใช่เก้าหางเป็นของนารูโตะก็คือหมดเซียนนั่นแหละถ้าจำผิดหมดนั่นแหละกูก็ <laughs> เหี้ยอะไรของกูเนี่ยเหลืออีกอันเดียวนะครับก็สุ่มไปก่อนเลยครับสุ่มไปเร็วๆนะ เหี้ยเกลือจัด ออกมาเถอะไอสัตว์ ขออีกอันหนึ่งเถอะเร็วๆเถอะเกลือไหมล่ะ การันตีเหี้ยมากแค่อันเดียวเองเพื่อน คันเดียวเองเพื่อน อันเดียวโอ้ ไม่ได้นะไม่ได้อันเดียวนะครับอันเดียว สนุกกูละมึงไอ้เหี้ยงานเนี้ย หมดแล้วเพื่อนหมดละหมดละ หมดละหมดละ ได้ครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด สุดยอดนะสุดยอดสุดยอดจริงๆสุดยอดเลยเราได้แล้วนะครับชุด นารูโตะนะครับ
Wow.
แม่สุดยอดเลยก็เปิดเลยแล้วก็ ใส่เลยนะครับ ก็ทุกคนหมดกันไปกี่บาทแล้วนะ น่าจะหมดกันไปเยอะมากเลยครับเดี๋ยวขอ วันนี้เราก็จะไปรีวิวนะนี่ก็จะเป็น เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวกันดีกว่าไปตามภาพไปรีวิวเลยไป ล่างไง ขอเวลาอ๋อนี่ไง เราจะกลายเป็นโหมดเซียนได้เอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยว แต่เราเป็นโหมดเซียนได้เลยโดยที่เราไม่ต้องอัพนะครับก็คุ้ม คุ้มไหม เป็นไงนารูโตะขี่มังกร <laughs> เราก็จะไปลงรีวิวตรงนั้นไปพร้อมเลยแล้วกัน หมู่บ้านกรมทางเกมผมน่าจะกะเฮ้ย ยิงไปแล้วดาวหาง ค่อนข้างดีเลยนะครับขอเวลาปรับ ขอเวลาปรับเสียงหน่อยนะครับ น่าจะบินไปไม่รู้ถึงหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงก็น่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> ถึงแหละน่าจะถึง แหละ ถ้าไม่ถึงเราก็อาจจะลงบ้านนี้ก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไปก็ได้นะ นะค่อนข้างดีเลยมองทำไมอะ อยากตายเหรอไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ย ค่อนข้างดีนะครับ แต่จริงก็ อยากได้เป็นแบบว่าท่าโดดร่มของฝั่งนี้ไปด้วยเลยนะถ้าเราแปลงร่างเป็นโหมด อันนี้ไม่ใช่โหมดเซียนนะเดี๋ยวเราค่อยแปลงเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นโหมดเซียนไปก่อนเลยเดี๋ยวนะขอ เดี๋ยวเราขอแปลงร่างเป็นโหมดเซียนก่อนนะครับ โอเคแปลงร่างเป็นโหมดเซียนได้ สุดยอด แต่ไม่มีปืนไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มีปืนนะแต่ละปืนหนึ่ง แล้วเราก็ลงไปเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเดี๋ยวขอรูดอีกนิดนึง รูด แล้วก็ได้เป็นกระเป๋าอ๋อซ่อนกระเป๋าด้วยโอ้สุดยอด เป็นซ่อนกระเป๋าด้วยนะครับเฟียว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  ใช่ครับเป็นซ่อนกระเป๋า ถือว่าดีนะครับ ถือว่าเอฟเฟกต์ดีมากแต่นี้ไม่รู้นะว่ามีคนหรือเปล่านะ นั่นนะมีจริงด้วย ตายหนึ่งนะครับ มี เหมือนจะมีฝั่งบ้านหลังนี้ตัวหนึ่งนะครับแต่เรา just ไปข้างหน้าก่อนนะครับพุ่งไปข้างหน้าก่อนเผื่อไปได้ดูของดีๆนะครับ แล้วก็เราก็จะไปหา M4 มา ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับมีตัวหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะครับ เดี๋ยวนะ มีนะครับแต่ว่าเขาน่าจะหลบนะ แล้วก็ อะไรไม่มีแล้วก็หรอก ได้เป็น AK แทน น่าจะมีหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าน่าจะมีนะครับ <laughs> มีตัวแต่เขาน่าจะหลบอยู่ในบ้านนะครับ นะครับหน้าข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับ เจอแล้วครับข้างหน้า เอ้ย กดไม่ติดเว้ย <laughs> กดไม่ติดกดไม่ติด ขวามีตัวนะครับยิงอยู่ เดี๋ยวเราก็ จะไปหา M4 รีวิวต่อนะไป อาจจะขี้ขลาดหน่อยๆนะครับแต่อาจจะไปดักเขาอยู่ที่หมู่บ้านหน้าก็ได้นะ หมู่บ้านหน้าน่าจะดีมากเลย นะครับ ไป เนี่ยเจอละ เขาน่าจะอยู่นี่นะครับ เราลงมาดัก ที่เขาก่อนนะครับว่า โอ้ย เจ็บนะเจ็บนะ ยาก็ไม่มีด้วย ชิบหายละ เชี่ยตกใจเสียง เฮ้ยแต่ว่าดีมากเลยนะครับที่เจาะเก้าหาง ถือว่าสวยมากเลยนะครับ ขอแคปหน้าจอหน่อยนะ ค่อยแคปนะแล้วก็ น่าจะมีคนนะครับ หมายถึงว่าน่าจะเขานะเฮ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เล่นอะไรอ่ะ แต่ก็ยังไม่ได้รีวิว M4 นะต่อ เราต้องไปไล่เขาดูหน่อยนะโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไปไล่เขาดูหน่อยนะนี่ นะครับนี่ อะไร ไป เราไปลงเมื่อกี้ก็รีวิวไปแล้วนะตรงนั้นนะบ้าน โอคางินะครับก็เดี๋ยวลงไปรีวิว M4 ไปด้วยเลยนะครับพร้อม ต้องรีวิวแบบ AK นี่ไม่น่าจะแรงนะครับแต่ก็มีที่แจกฟรีก็มีนะครับเป็นอาจารย์ของนารูโตะน่าจะเป็นอะไรสักอย่างจิระยะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อจิระยะแล้วก็มีของชุดของซากุระด้วยนะครับ แต่EP หน้าอาจจะมีซากุระ ก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจนะ แต่ตอนเนี้ยไอสัตว์หาปืนก่อน เขาน่าจะมาหาผมนะ มีท่ากระสุนวงจักรด้วยนะครับ อาจจะไม่แปลงร่างนะ เฮ้ย ชื่ออะไรเนี่ย แตกครับแตก เกือบตายนะครับน่าจะมีอีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้นะมือไปเผลอโดนไอ้วอลนะ <laughs> ไอ้เหี้ย โคตรแย่เลยนะ เขาเรียกว่ามือรวนนะมือรวนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหา M4 กันนะ ไปหา M4 กัน ไปลงมาตัวนึง ลงข้างนู้นแล้วเรียบร้อยนะฮะ ตัวเดิมนะครับตัวเดิม เรียบร้อยฮะ <laughs> เกือบตาย ขอเวลาตั้งไอ้วอลแป๊บนะ โอเค โอเค ถือว่าดีมาก พี่แกก็ไม่ยอม พี่แกก็ไม่ยอมไปนี่นะอุ้ย แต่ว่าไอ้วอลสวยมากเลยนะ ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ดี แต่ส่วนมากก็คงไม่มีใครใช้ <laughs> น่า อาจจะเป็นผมนะไม่ใช้ละหนึ่ง ตอนนี้หายาก่อน โอเคปะ โอเค พอดีถึงนะครับ แต่อาจจะตายวงก่อน ก็เป็นได้นะแต่ M4 กูอยู่ไหนเนี่ยM4 กูอยู่ไหน <laughs> ไอ้เหี้ย M4 ไม่มี ตอนนี้กูจะกำลังจะตาย โหยาก็ไม่มี โหโคตรใจดำเลย ใจดำจัด แต่พี่ของชิ้นนึงอยู่ ทันไปเนี่ย ทันไปเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้หน้าตัวหนึ่ง ลงซ้ายไปเลย แป๊บนึงนะ กูตายตรงนี้แหละไอ้เหี้ย <laughs> ก็จะตายตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ต้องมี มันต้องมีแหละ อะไรสักอย่างที่กูควรจะได้เฮ้ยเจอแล้วโอ้ไม่ใช่ไอสัตว์ ไม่ใช่โฟ หน้ากูตัวนึงอีกแล้ว โห แต่มีตัวหนึ่งด้วย สุดยอด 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 ขอบคุณที่ให้ปืนนี้มา ขอบคุณมากๆ โอ้ยอะไรเนี่ย กดไม่ติดโอ้ย จะไม่กลายล่านะครับอย่าไม่กลาย ถ้าไม่มีแต่ปืนนี้กูถามจริง เป็นไร มัน OP ปืนนี้หรือไง จะ OP อะไรกันนักกันหนา โอเค ได้ของดีมาอยู่หน่อยนึงก็เอานะ เหมือนเป็นฝั่งข้างนี้น่าจะมีหรือเปล่า เก็บ ออกไปไหนแล้ววะ ไม่เจอ M4 อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยคืออะไรทำไมไม่เจอ M4 เฮ้ย M4 เป็นเมียน้อยกูปะเนี่ย เฮ้ย ช่างมันนะผมว่าผมไม่รีวิวมันก็ได้ <laughs> ยิ่งรีวิวแล้วยิ่งแย่ไอ้สัตว์ แม่ เดี๋ยวดูนะครับว่า เขาเริ่มยิงกันแล้วนะครับเราจะไปเสือกเขานะ ไป เราฆ่าเสร็จแล้วเราก็จะไปแบบ แอค แปลงร่างไอ้เหี้ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย ไม่มีตัวหนึ่งมา เกือบนะไอ้สัตว์ ไม่ต้องกูเนี่ยเกือบนะ แม่งมาหากูทำเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้ควายเอ๋ย ข้างหน้ากูมีอีก เรียบร้อยนะครับ ยังมาตัวหนึ่งนะครับ มากระถาน้ำ กระถาน้ำทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ โอ้โห มากระถาน้ำกับกูทำไมล่ะกูถามจริง มันคือก็เจอกระถาลมไหมล่ะไอ้เหี้ย เอาแม่มึงเอาแม่ เจอแล้วนะ เรียบร้อยนะเฮ้ยเหี้ยเก่งหลายสัตว์เดี๋ยวนะโชว์แอคก่อนโชว์แอค โชว์แอคเลยนี่โชว์แอคเลยเหี้ย <laughs> น่าโดนยิงตายป่ะไอ้เหี้ยโชว์แอคอะ ไอ้เปล่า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 ไอ้เหี้ย โหมดเซียนให้ดูเลยนี่ กูจะกลับไปโหมดเดิม <laughs> กลับไปโหมดเดิมนะ ที่อะไรกระตุก <laughs> จากโหมดเซียนน้อยเกินไปแล้วไอ้เหี้ย เก็บของก่อนนะเอ๊ะ มีตัวนึงนะ เฮ้ย อยู่ฝั่งนู้นนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้ ผมได้ยินนะ เจอละ หนีไปไหนล่ะ หนีไปไหน หนีไปไหนล่ะไอ้เหี้ย อุ้ยสนุกจังเลยอ่ะ สปอร์ตไหม ใช่แหละ ใช่แหละ มันเจอรักแท้ ไป วงไปไหนเอ่ยโอ้กี้ รถกูไอ้เหี้ย อย่า ตกเข่าไอ้สัส มา ต่อไปมึงกับกูแล้วมา โอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีสโคปด้วย สุดยอด เจอแล้วครับหนึ่งตัว อยู่บนหัวเราตัวหนึ่งนะครับ ตายละไอ้เหี้ย ไม่เพื่อน อยู่บนหัวเรานะครับแต่เขาน่าจะไม่กล้าลงมานะ ก็ไม่แน่นะยังไง ตายหนึ่งครับ เอา กดกดแม็กที มีรถมานะครับ เข้าหัวนะครับ เฮ้ย เอ้าทำไมกดโหกดได้บอลไม่ได้ แหม ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า